โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดู เนื้อหาของเราต่อเลย นะคะคณิตศาสตร์ของเราต่อดูต่อได้เลยตัวที่เป็น เนื้อหาต่อจากเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้คุณครูให้มอบหมายการบ้านให้เด็กๆไปทำมาก่อนล่วงหน้าทีนี้มาดูเนื้อหาที่เรากำลังจะเรียนนะคะก็คือการเขียนแสดงจำนวนเงินแบบใช้จุดเมื่อเช้านี้ เปิดคลิปให้ดูระหว่างที่เด็กรอเพื่อนนะคะเพื่อนเข้าห้องเรียนนะวันนี้อาจจะมีบางคนที่มีภารกิจต่างๆเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะคะก็คือถ้านักเรียนสามารถเข้าเรียนตามเวลาได้ก็คือเข้าเรียนตามเวลาปกติ 8:20 น.นี่แหละนะลูก นะคะเข้าเรียนตามเวลาปกติ ว่ามีภารกิจอย่างอื่นผู้ปกครองมาเรียนย้อนหลังได้นะคะคุณครูจะส่งลิงก์ไปให้เหมือนเดิมลิงก์ที่เป็นGoogle Site เว็บไซต์เหมือนเดิมนะลูกนะใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้เราหนังสือ เรียน หนังสือเรียน คณิตศาสตร์ มาดูที่ แสดงจำนวนเงินแบบใช้จุด นะคะการเขียนแสดงจำนวนเงินแบบใช้จุด นะคะเวลาโอเค ที่โรงเรียนตอนนี้เนี่ยมีเสียงค่อนข้างจะดังตรงที่ว่าเขากำลัง ทำอาคารหลังใหม่นะคะแล้วมันก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ จะมี เสียง ดัง นิด นึง นะคะการเขียนแสดงจำนวนเงินก็คืออาจเขียนแบบใช้จุดโดยจุดข้างว่างเป็นสตางค์นะคะแล้วก็เวลาที่เขียนจุดลงไปเนี่ยมันจะต่อท้ายด้วยคำว่าบาทไม่ต้องมีคำว่าสตางค์แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะเงินที่ให้มารูปภาพที่ให้มารูปนี้นะคะธนบัตรชนิดละ50 บาท1ใบธนบัตรชนิด20 บาท1ใบเหรียญ10เหรียญ10 บาท1เหรียญเหรียญ5 บาท1เหรียญเหรียญ50 สตางค์อีก1เหรียญนะคะเวลาที่เด็กเขียนเนี่ยอันนี้ก็คือ85 บาท 50 สตางค์ใช่ไหมคะเวลาที่อ่านนะคะจำนวนเงินก็คือมันเป็นจำนวนเงิน85 บาท 50 สตางค์ทีนี้เวลาที่เขียนเป็นจุดนะคะเขียนเป็นจุดเด็กๆก็เขียนว่ายังไงคะ ตัวเลขที่เป็นบาทด้านหน้าแล้วก็จุดแล้วก็ตามด้วยตัวเลขที่เป็นสตางค์แล้วลงท้ายด้วยคำว่าบาท เดี๋ยวก่อนนะ คุณครูแชร์หน้าจอ แป๊บหนึ่งนะคะคุณครูขออนุญาต แชร์หน้าจอเด็กๆเห็นหน้าจอชัดเจนไหมคะตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพราะว่าตัวที่แชร์เนี่ยมัน เปลี่ยน โอเค ชัดแล้วนะคะเมื่อกี้คุณครูเปิดจากคอมพิวเตอร์ด้วยคุณครูจะได้ดูว่ามัน ตรงกันไหมกับที่หน้าจอ ในเครื่องคอมพิวเตอร์กับหน้าจอที่อยู่ในโน้ตบุ๊กนะคะจะได้ดูว่าเด็กๆตามทันหรือเปล่า นะคะทีนี้มาดูต่อ นะคะเวลาที่เขียนด้านหน้าก็คือแสดงจำนวนเงินที่เป็นบาทถูกไหมลูกด้านหลังก็คือแสดงจำนวนเงินที่เป็นสตางค์แต่ว่าเราไม่ต้องเขียนคำว่าสตางค์ด้านหลังนะคะเราก็เขียนคำว่าบาทตามหลัง นะคะ โอเคทีนี้มาดูนะคะตัวอย่างที่2 329 บาท 75 สตางค์เขียนแบบจุด เขียนยังไง ก็เขียนเป็นตัวเลข 329.75 เลข 7 กับเลข 5 บาทมันคือ329 บาท 75 สตางค์นั่นเองเวลาที่เด็กๆอ่านนะคะเหมือนกันตัวอย่างข้างล่าง 7,468 บาท 75 สตางค์เขียนแบบจุดเขียนยังไง นะคะก็เขียนเป็นตัวเลขเลยค่ะ 7,600 7,468.25 บาทหรือว่า25 สตางค์นั่นเอง นะคะโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกคุณครูขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บเดียว
ไม่มีไม่ได้เอามา
คุณครูคะคุณครูเริ่มเปิดไมค์ค่ะ
โอ้ย sorry ขอโทษ เด็กๆคะเดี๋ยวคณิตศาสตร์ เดี๋ยวขอปิดแชร์ตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ เราซื้อกำลังเตรียมตัวที่จะเข้ามาสอน แต่ว่าอีก10 นาที เดี๋ยวเราดูของเราต่อเนาะแสดงว่าก่อนหน้านี้คุณครูไม่ได้เปิดไมค์เลยพอดีครูรับโทรศัพท์แล้วครูก็เลยปิดเสียงอ้าวเดี๋ยวเริ่มใหม่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาใหม่ นะคะ แชร์หน้าจอเมื่อสักครู่นี้ใหม่ นะเราสื่อจะสอนช่วง10 นาฬิกา9 นาฬิกา 10 นาทีนะคะ9 นาฬิกา 10 นาที เพราะฉะนั้นตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่อยู่หลัง 180 ก็คือ 180.00 แบบนี้ 180 บาทนั่นเองนะคะ ไม่มีหน่วยเป็นสตางค์ถ้าเป็น105 1,534 บาทก็คือใช้เป็นอะไรคะ 1,534.00 บาท ใช่ไหมลูก โอเค ทีนี้ถ้าไม่มีเงินในหน่วยที่เป็นบาทนะคะ มีแต่หน่วยที่เป็นสตางค์เราก็ใช้เลขศูนย์ตัวเดียว ใช้เลขศูนย์แค่ตัวเดียวนำหน้าจุดนั่นเองนะคะ อย่างเช่น 75 สตางค์เราก็เขียนเป็นยังไงคะ 0.75 บาทแบบนี้ 25 สตางค์ก็คือ 0.25 บาทใช่ไหมคะ ก็คือ 25 สตางค์ทีนี้เด็กๆมาดู นะคะ ตัวอย่างเวลาที่เราจะเขียนนะคะ ให้เขียนแสดงจำนวนเงินแบบใช้จุดตัวแรก 50 บาท เขียนยังไงคะ 50.00 บาท ถ้าเป็น 6.75 บาทแบบนี้ ใช่ไหมคะ บอกจำนวนเงิน 235 บาท เขียนบอกยังไง ก็คือ 235 บาท 235.00 ก็คือเขียนบอกที่บอกก็คือบอกเป็นตัวเลขนะคะ หน่วยที่เป็นบาทเฉยๆ 235 บาท ถ้าตัวข้างล่างนะคะ บอกจำนวนเงิน 1,609.25 บาท เราก็เขียนเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็บอกเป็นแบบนี้ 1,609 บาท 25 สตางค์ แบบนี้ นะคะ โอเค ทีนี้การเปรียบเทียบจำนวนเงิน การเปรียบเทียบจำนวนเงินจะอยู่ในบทถัดจะอยู่ในแบบฝึกหัดถัดไป แต่ว่าแบบฝึกหัดนี้ เดี๋ยวจะให้เด็กๆดูไปพร้อมๆกันแล้วคุณครูจะเฉลยไปเลยนะคะ จะได้ดูไปด้วยกันเลย แชร์หน้าจอก่อนนะ แชร์หน้าจอที่เป็นแบบฝึกหัด หน้านี้ใครทำเสร็จแล้วบ้างคะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
ผมเสร็จแล้วครับ
โอเคเอาขึ้นมาแล้วก็เช็คไปด้วยกันเลยนะคะ
ครับ
ข้อแรก ตัวนี้50 สตางค์เขียนยังไงลูก50 สตางค์0 จุดเท่าไหร่คะ เดี๋ยวนะ0 จุด 50แล้วก็ใช้หน่วยเป็นบาทแบบนี้ถูกไหมลูก ถ้าเด็กๆทำถูกเด็กๆเช็คไปเลยนะคะ ข้อที่2ล่ะคะ เขียนยังไงข้อนี้264 บาทไม่มีสตางค์ก็คือใส่จุด00หน่วยเป็น
บาท
บาทถูกไหมต่อไปค่ะ ข้อที่3 582 บาท50 สตางค์ ก็ใส่เขียนแบบนี้ ถูกไหมน้ำหวานหมูดี โอเคค่ะ
ถูก
เอาขึ้นมาเช็คดูเลยนะลูกนะ เอาขึ้นมาเช็คดูเลยต่อไปค่ะ753 บาท75 สตางค์ ก็เขียนแบบนี้ ต่อไปค่ะ946ก็เขียน 946.00 แล้วก็ใส่หน่วยเป็นบาท ถูกไหมลูก ต่อไปค่ะ 1,070 บาท 25 สตางค์ก็ 1,070 จุดเลข2กับเลข5ตรงนี้ลงไปแล้วก็เขียนคำว่าบาทลงไปแบบนี้นะคะ ข้อที่7 7,819 บาท 75 สตางค์ เขียนลงไปแบบนี้ ต่อไปค่ะ 9,800 บาท 50 สตางค์เขียนเข้าไปแบบนี้ ไม่ยากเนาะโอเค มาดูต่อข้างล่างค่ะ สลับกันบ้างนะคะ เขาให้ตัวเลขที่ เป็นจุดทศนิยมมา ให้นักเรียนอ่านค่าลงไปว่ามันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ตัวนี้กี่บาทคะ ตัวนี้กี่บาทลูกตอบช่วยกันสิ
25 สตางค์ค่ะ
ถูกต้องเขียนเฉพาะหน่วยที่เป็นสตางค์อันนี้ก็คือ25 สตางค์ ต่อไปค่ะ ข้อที่2กี่บาทคะจำนวนเงินเท่ากับเท่าไหร่
570
572
บาท
กับ 50 สตางค์
บาท 50 สตางค์ต้องต่อไปค่ะ ข้อที่3ละลูก
894 บาท
894 บาท
75
กับ
75
75 สตางค์
ถูกต้องค่ะ ข้อที่4ละลูก
6
69 บาทกับ
บาท
25 สตางค์
ต้อง25 สตางค์โอเค ต่อไปข้อที่5 2,000 เท่าไหร่
2,070
2,070 กับ
70
74 บาท
50
50 สตางค์
สตางค์
สตางค์โอเค เยี่ยมลูก ต่อไปข้อที่6ล่ะคะ 4,000 เท่าไหร่
30
4,238 กับ
บาทเฉย
อ๋อ
ไม่มีสตางค์นะคะ ไม่ต้องเขียนอย่างอื่นเลย ก็คือใส่หน่วยเงินที่เป็น ยอดเท่านี้เลยก็คือ 4,238 บาท ต่อไปค่ะ ข้อที่7อะลูก 6,000 เท่าไหร่คะ
59 บาท 75
6,159.
บาทกับ
โอเค
75 สตางค์
75 สตางค์ต่อไปข้อที่8ละลูก เท่าไหร่คะ
8,741 กับ
10 บาท
25 สตางค์
ตัง
25 สตางค์ถูกต้องโอเค ไม่ยากไม่ยากทีนี้มาดูต่อค่ะข้อที่3หน้าถัดไปเลยค่ะหน้า148ข้อที่3วันนี้จำนวนเงินเท่ากับเท่าไหร่คะกี่บาท
2 บาทค่ะ
2 บาท
เขียนอะไรคะ
เขียน 0
เหรียญ 2 บาทถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นเท่ากับเท่าไหร่คะ2 จุด
0
2 บาทก็คือ 2.00 บาทเข้าใจไหมคะให้เขียนแบบใช้จุดเขียนแบบนี้นะถึงจะถูกนะคะต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อที่2เท่ากับเท่าไหร่
450.200 สตางค์ค่ะ
80เท่าไหร่เนี่ย ทำมาแล้ว
อ๋อ
87 บาท
หนูดูผิดข้อค่ะ
87 บาทกี่สตางค์
50
คุณคะคุณสะดุดค่ะ
และครูก็ค้าง
ด้วย
เสียงก็หาย
หายมากเลย
สุดยอดไปเลย และครูก็หาย
ว่าไงมัด
โอเคค่ะเราซื้อมารอแล้วมาดูข้อที่3ต่อข้อที่3เท่ากับเท่าไหร่คะกี่บาท400เท่าไหร่ลูก
450ค่ะ
452
452.00 บาทแบบนี้ใช่ไหมคะเวลาที่เขียนแบบจำนวนแบบเป็นจุดข้อที่4ล่ะคะกี่บาทลูก900
962 บาท
962.00 เขียนแบบนี้นะคะมันถึงจะเป็นจุดต่อไปข้อที่5กี่บาทลูก
เอ้า
กี่พันเนี่ย
กี่หมื่น
6,700
6,700
7,000ไม่ใช่เหรอ 7,000เท่าไหร่คะ
7,000
720
7,700เท่าไหร่
700 10
แสดงว่ายังไม่ได้ทำใช่ไหม
19
ถ้าทำแล้วต้องตอบได้สิ
19
ทำมาแล้วตอบเท่าไหร่
19 7,000
7,719 บาท
19
กี่สตางค์
0.50 สตางค์
จุด50ก็คือ50สตางค์นั่นเอง โอเค เอาขึ้นมาทำทีนี้เดี๋ยว เด็กๆคะเดี๋ยวปิดแชร์แป๊บหนึ่งตอนนี้เราซื้อมาแล้ว เราซื้อเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอปิดก่อน